Hi Hi สวัสดีจ้า ก็มาปวดเฮดไปด้วยกันนะกับเกม ROV ฝั่งนั้นก็จะแบนแกร็กแบนต้นไม้แล้วก็แบนหมาจ้า ฝั่งเราจะแบนช็อตแบนฉลามแล้วก็แบนแวนอุ้ยแบนตัวตึงก็ดีแล้วนะ ถ้าไม่งั้นแบบหลุดออกมานี่คือชิบหายวายวอดอะบอกเลย อ่ะ แล้วก็มาดูโลกกันนะว่า แต่ละคนจะตึงหรือเปล่าเฮ้ยแอบตึงนะ ฝั่งตรงข้ามนะไม่ใช่ฝั่งเรา ฟาร์มเราก็แอบโลน้อยแต่ไม่เป็นไรนะ เรา มันเป็นเกมทีมใช่ป่ะเกมทีมคือเกมสามัคคีสามัคคีคือพลังพังหรือเปล่าก็รอดูเลยนะ ดิฉันก็ได้ถือกำเนิดหมึกขึ้นมานะจ๊ะ ก็คือต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากก็เดินตาม mage ไป อารมณ์แบบว่าเคลียร์ creep กลางให้เร็วที่สุดเราตัดสินใจว่าเออออกลางดีหรือเปล่าไม่หรอกเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็อาจจะไม่แรงเพราะใช้แบบเอ้ยพอนางเป็นกิลเดอร์อะไรเงี้ยแล้วก็เลยทำการออกฟื้นฟูเพราะต้องการเลือดนะจ๊ะจากนี้เราก็ทำการเอื้อ <laughs> โดนกิลเดอร์ไปหนึ่งช็อตแล้วก็อ่าเคลียร์เลนไปเรื่อยๆ เอ๊ะเอ้ยแต่ฝั่งนั้นฟอร์เรนก็แอบตึงเหมือนกันนะโลตัน แล้วก็เดินไปเดินมาทำการดูเลน ก็ดู buff แดงสักหน่อย ถ้าไม่ดู buff แดงอ่ะเพื่อนหาว่าแบบทำไม roam ไม่ดู buff แดง buff แดงหายอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเป็นปัญหานะ คือต้องดูไปบ่อยมาก เอาฝั่งนั้นก็เปิดด้วยแบบกิลเดอร์ เราก็คือเราถือนะเว้ยการที่แบบ เราต้องแบบได้นกอะถ้าฝั่งตรงข้ามได้เราจะแบบมันมันไม่ได้อะไรเงี้ย คือของดิฉันของดิฉันอะไรเงี้ย <laughs> เป็นเหมือนกันป้าแบบ นกของกูใครอย่าแย่งอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละอ่า แล้วก็เคลียร์ creep ให้ mage แล้วก็ carry ได้เกิดนะ หรือเคลียร์ให้ตัวเองก็ไม่รู้เอ้าฝั่งนั้นก็ จ้วง จ้วง อ่า ไอไบรอนไปนะ โอ้ แอบตึงไม่เป็นไรนะคะ
ก็
ก็รอให้ทีมเราเกิดก่อนนะ ถ้าทีมเกิดแล้วหยุดไม่อยู่หรอก หยุดฟอร์เรนไม่อยู่นะ คือจ้วง คือหนึ่งลุมห้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฟอร์เรนนะหนึ่งคือเราห้าตัวคือตายมาฟอร์เรนอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูไปเลย คือตอนเนี้ยที่ฉันอะคือจะตายห้าแล้วเว้ย แต่เราก็แบบพยายามให้แบบ carry อะเคลียร์ creep ให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยเอ้ยเอนโซจังหวะนี้คือแบบเฮ้ยสวยมาก แล้วไม่ใช้ เอ คิว เพราะว่าเราอยากให้ เอ้าเขาไม่หยุดนะจ๊ะเขาไม่หยุดเขาไปอีกแล้ว เขาไปอีกแล้วแล้วก็โอ้เอ้าเอ้ากด เอ คิว เอ้าเอ้ยได้นะเว้ยคือดิฉันอาจจะตายแล้วเว้ยคือแต่ละคนอู้ <laughs> ชีวิตวุ่นวายมากแต่แบบก็ยังช่วยอุ้ยคิวก็คือทิปเปอร์เลยนะจ๊ะเอาเรื่องนะเนี่ยเอ้ยเห็นปะไบรอนคือได้ฟอร์เรนจังหวะนี้อุ้ยคือดีเห็นปะอย่าให้ไบรอนเราได้เกิดอุ้ยเอา <laughs> ภาพตัดคือตอนที่ฉันตาย โอ้ย ไม่เป็นไรนะจ๊ะที่ฉันก็ได้ผุดได้เกิดขึ้นมาแล้วจ้ะก็ทำการจะไปหา carry เพื่ออยากให้ carry ได้เกิดอะไรอย่างเงี้ย มาเราพร้อมจะสู้ไปกับทุกคน เราจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหรือจะเป็นโอกาสเป็นวิกฤตแค่นั้นแหละก็รอดูเลยนะ คือแค่ช็อตตัวเองตายคือก็ตลกไม่ไหวแล้วว่าคือเราก็ทำการเอ้าผลักเราใช่ปะเราก็เปิด ulti ไปเลยสิจ้ารอไหลนี้ทำแล้วหรอทำแล้วหรอทุบทุบทุบจังหวะนี้ทุบไอคิวนี่สวยมากไอหมึกเริ่มมาแล้วเนี่ยเอ้าไอ้บวยตายมวยดิฉันตีข้างหน้าอยู่ฉันไม่ได้ตีข้างล่างนะเว้ยขอโทษแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ผุดไปเกิดเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ผุดเดี๋ยวก็เกิดมาใหม่ ใช่ปะเออใช่แหละ <laughs> อ่าแล้วก็เคลียร์เลนช่วย carry เมื่อไหร่เมื่อไหร่ carry จะเกิดเราจะได้ไปเลนอื่นนะเบื่อแล้วอะ <laughs> ไม่อยากอยู่กับ carry แต่ต้องแต่ต้องอยู่นะเพราะเป็น support เอาเอนโซแล้วก็โจตึงไปเลยสิคะคือสกอร์เขาดีเกินอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ฮิวเลือดมาแล้วก็ซื้อรองเท้าเป็นตัวต่อไป เอ้านี่ได้มังกรอีกโอ้รวย รวยสะบัด เอ้า เอ้า เอ้าไอ้นี่ก็ยิงอยู่นั่นแหละ คือเราจะไปเอาอะไรนะเอลสูแต่เอาไม่ได้ไง เราก็มาทำการเอากิลเดอร์ คือตอนเนี้ย คือเราไม่มีรังแล้วก็อ้าวไอคิว <laughs> คือแดนนี่ carry จะได้ แต่ดิฉันก็คือคุมกำเนิด carry ไว้ก่อนนะ มันไม่ควรนะอย่าหาทำแต่ก็ทำไปแล้ว ก็คือจะเอาเอาไม่ได้แล้วก็แบบเสียดายนั่นจะกระโดดไปเลยอีคิวเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออช่างมันเถอะดิฉันก็พยายามแบบที่จะแบบมึงออกมาดีออกมาเดี๋ยวจะ เอ คิว อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือแบบยื้อหยุดฉุดกระชากนั่นจับอีกแล้ว จับดิฉันนะอุ้ยออกออกมาใกล้ๆดิ เอ คิว ให้ดู <laughs> จะสั่งจะสอนสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มารวมตัวกัน Power Puff Girl แบบสามตัวแบบตึงๆนี่โอ้ยฉันว่าดิฉันตายแล้วตอนเนี้ยเอ้ยดิฉันไม่ตายฉันมีฮิวเลือด นี่แหละข้อดีของการมีฮิวเลือดคือจะมีเลือดเด้งนะ รู้สึกค่อนข้างโอ้ <laughs> ค่อนข้างเป็นทุกข์ <laughs> คือเพื่อนคือเลือดลดไม่ไหวดิฉันก็คือเออพอยังแบบยื้อชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ อ่า carry รีบมาเคลียร์นะ ถ้าไม่เคลียร์ดิฉันจะเคลียร์เองนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ ทีมเรากำลังราบรื่นอ้าว เราได้นะจ๊ะออฟฝั่งเราได้เอ้ยหรือว่าแบบฟอร์เรนก็แค่แบบลาบอะไรอย่างเงี้ย ลาบก้อย ตรงกลางคือตอนเนี้ยคือนัวมากเว้ย เราก็แบบเออเคลียร์เลนเสร็จรีบไปหา mage เธอ mage ต้องการแบบขอความช่วยเหลือ เราก็แบบเออไม่ไปแล้ว <laughs> เอามังกรทองดีกว่า เอ้ยไอ้นั่นมาไอ้นั่นมามุลาดมุลาดเอ้ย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 ช่วยมุ้ยปาดไม่โดนนะถ้าปาดโดนเมื่อกี้นี้ขัดได้นี่คือแบบ ulti ใส่เลยอะไรอย่างเงี้ย เออก็เอามังกรทองมีทุกอย่างเอาให้หมดนะจ๊ะเราก็ทำการเปิด ulti ไปเลยนี่ดับมันมูลาดทุบทุบทุบเอคิวไม่โดนทุบเปี้ยง <laughs> เป็นไงดับมันไปเลย คือก็ทำการเคลียร์เลนนะอุ้ยดูดีฟอร์เรนเขากำลังแบบชึบชึบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> อ้าวอ้าวไม่เอาอุ้ย เฮ้ยถ้าฟอร์เรนมาลึกกว่านี้นี่ได้นี่คือเราแบบจะตายแต่ carry เราไม่ตายไง carry เราแบบเก่งอุ้ยเอา <laughs> ทำอะไรอะ เขาแบบจะเอาแล้วก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ไง แล้วก็ทำการฮิวเลือดแล้วก็ เอาเอาเพื่อนรัก เออ <laughs> เพื่อนตาย แต่เพื่อนก็ได้นะ ก็ ก็ดี จะได้ไหมจะไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย ได้ปะอุ้ยได้อยู่ เออ ก็น่ะออบข้างบนเป็นยังไงบ้าง ยูฮูเขาก็ทำการฆ่าเอลสูไปชีวิตก็ค่อนข้างราบรื่นไม่มีหาเหวอะไรนะตอนเนี้ย กำลังดีนี่ฟอร์เรนเรากำลังจ้วง เอ้ยไบรอนเราก็แบบถอยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเราก็แบบขัดมูลาดขัดไม่ได้ จังหวะนี้คือป้อมต้องเอาโอ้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  <laughs> นี่เอาดิเอาดิละไถปุ๊บเอคิวโอ้ไม่โดนแต่แหลดได้ดีโอ้ดิฉันจะตายดิฉันจะตาย ไอ้มึกจะตายไอ้มึกต้องรอด ตอนนี้คือดิฉันคือแบบเหนื่อยมาก คือเหนื่อยคือเหนื่อยกับการที่ตัวเองคือเลือดน้อยแต่ไม่ยอมกลับ คือเราก็อะได้ถึงเวลากลับสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดี ตอนนี้คือแต่ละคนก็ทำการเคลียร์เลนเคลียร์ creep ให้หมดนะจ๊ะ คือเอนโซเขาก็หยุดไม่อยู่นี่ เห็นปะเอาอีกนี่สวยแลดเอาอีกนี่วิ เฮ้ย เอาอีก เอาได้ปะ เฮ้ย เอาได้ปะมุละนี่ โอ้เป็นไง นี่แหละค่ะ ทีมที่ฉันใฝ่ฝัน ทีมที่ฉันใฝ่หาหรือเปล่า <laughs> ต้องดูรอดู late game นะ คือเขาจะรวยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเอนโซ เพราะว่าแบบเขาเกิดแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบต้องมีตังค์แบบมหาศาลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบโอ้ carry ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันเพราะดิฉันนะเตียไอเคลียร์ creep ช้ามาก แล้วก็ได้เกาะสะท้อนแล้วก็ทำการซื้อของอีก แล้วก็ช่วยอา carry มาแล้ว carry อิงปังอุ๊ยสวยมากแม่ นี่แหละ carry ที่ใฝ่ฝันทำการตีป้อมอันนี้ไปแบบค่อนข้าง chill เอลซูอุ๊ย ทำอะไรทำเพื่อนแล้วหรอ แต่เราก็ออกล้างแล้วนะ เพื่อแบบเออเผื่อ late game มันแบบมันตึงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบคิวเดอร์เขาจับเราได้ ulti อะไรเงี้ยเราก็แบบล้าง <laughs> จะล้างได้ไหมก็รอดูเหมือนกันนะ <laughs> ก็อีกเรื่อง นี่เอนโซเขาก็กำลัง โอ้ไม่ได้เพื่อนรักไม่เป็นไร แล้วพร้อม support เพื่อนเสมอนะคะถอยนะเว้ยถ้ามึงไม่ถอยนี่คือสามตัวนี่คือตายนะเว้ย <laughs> จริง ตอนนี้ก็คือแบบไม่มีอะไรมากทำการบอกเพื่อนว่าเอามังกรทองแล้วก็ตีอยู่คนเดียวเลยนะจ๊ะ แบบเออ carry มาเอาเธออยากรวยปะ carry ไม่เอา carry ไม่อยากรวย <laughs> นึกว่าจะเอาอ่ะ เราก็อ่ะอยู่กับ carry ไปเรื่อยนี่แหละถ้า carry ดีเราค่อนข้างที่จะเลี้ยงได้นะแต่ carry ไม่ได้ก็คือเราก็แบบเออช่างแม่งอยู่ปล่อยมันอะไรอย่างเงี้ยยอกแต่เราต้องอยู่กับ carry โอ๊ย carry เราโดน carry เราจะตายเรากดล้างดิอันโอ้เอา จานติจานติ ulti นี่ ทุบ ทุบไหมทุบ ทุบมันจะไปทุบนั่นแหละแต่ว่า ด้วยความแบบกิลเดอร์มันมันหนาเนาะเราก็ไม่ได้ แต่เขาก็รอดเว้ยเอลสูก็ยิงอยู่นั่นแหละ คือใครรำคาญเอลสูมั้งป้าเวลาแบบฝั่งตรงข้ามเล่นน่ารำคาญมากแต่เข้าใจนะแบบเออมันต้องยิงอะไรอย่างงี้นี่อุ้ยด้วยความหิวแบบ ulti มาตึงๆแล้วก็ตาย เอลซูเมื่อกี้นี้อีตลก คือจะเอา carry ดิฉันอะ carry ดิฉันก็เปี้ยงตายค่ะนี่นี่ไทยเฮียมาไทยสวยมากลูก เอออย่างนี้แหละ นี่ เห็นปะสุดท้าย carry ก็มาเอามังกรเหมือนเดิมรู้งี้เอามังกรตั้งนานแล้วแหละ carry เฮ้ยแอบตึงนะเว้ยทีมเนี้ย ไม่ว่าจะตึงฟาร์ม ตึง carry ตึง mage ตึง off โอ้ยตึงไปหมด ตอนนี้ดิฉันอะตึงหัวปวดหัวมาก ระหวังว่าจะได้นะทีมเราเนี่ยเอ้ยเราก็จะแบบตายแล้วเว้ย เอ้ารีบเอาเธอเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เอาแหลดคือแบบไปปั่นป่วนแบบดูดูอ่าฝั่งตรงข้ามไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบจะมาเอามังกรเราหรือเปล่านี่ เราก็เอ้าจับอีกแหละ <laughs> โอ้ยเราจะตายอ่ะ เราไม่ตายนะ เรามี ulti ทุบแม่งมันไส้นะมันไส้เอลสูแต่ทำอะไรไม่ได้เรารู้สึกว่าเราเจ็บเราถอยดีกว่าแล้วไม่งั้นเราตายเราก็คงจะนอนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็คือทำการหนีตายแบบตัวใครตัวมันฟอร์เรนมาแล้วจ้าฟอร์เรนมาแล้วจ้าเดี๋ยวนี้ดิฉันจะถอยจ้าดิฉันไม่ถอยจ้าดิฉันก็อยู่
ทำไมก็ไม่รู้ คือตอนนี้เอา <laughs> ตัวตึงของเราก็ตายห่าไปแล้วนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวฟื้นคืนชีพขึ้นมามาฆ่ามันกับทุกคน ตอนนี้ก็อ้าวช่วยกลางสักหน่อยนะ มวยนี่คือแบบ เอ้ย มวยนี่ได้อยู่นะ นี่กิลเดอร์ skill อะไรก็ไม่รู้โอ้ยใครเล่นเป็นนี่เล่นขัดเลยนะรำคาญมากถ้าเล่นไม่เป็นนี่ค่อนข้างนี่เล่นยากนะ control ยากอะไรเงี้ย นี่ เอาเอาจะเอาบ่ไม่เอาดอกเนาะไม่ต้องไม่ต้องเอา ถอยถอยถอย จังหวะนี้ก็พยายามเคลียร์ creep ให้เพี้ยนเพี้ยนนะ เออเคลียร์เอาไปเอาไป
ตอนนี้ทีมเรากำลังเกิดมาเกือบครบกันแล้วนี่และทำการดักนะคะ คือเขาจะดักได้หรือเปล่า เราก็แบบอ่ารอดูรอดูนี่ เราก็แบบ คือเราจะอยู่ตรงนี้ทำไมก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่าเราควรถอยใช่ไหมงั้นเราตายห่าแน่คือแบบเออบอกเพื่อนๆว่า ทุกคนเคลียร์เลนอะไรอย่างเงี้ย นี่เอนโซเขาเปิดนะคะ เราก็ช่วยเอนโซนะคะ พยายามเปิด ulti ไปข้างหลัง แล้วก็ปล่อยให้เอนโซตีกับฟอร์ลิน เราก็ตีข้างหน้าแล้วเขาก็ เราก็ก็จับ <laughs> จับไปแล้วเราก็กระโดดถูกเพราะเราช่วยหาอะไรไม่ได้ฟอร์เรนยังไม่ตายเลยเพื่อนตายไปแล้วนะ <laughs> ฟอร์เรนยังไม่ตายโอเคตายแล้วเอนโซเราก็ตายแทนที่เราจะมาช่วยเอนโซเราน่าจะปล่อยไบรอนให้สู้ไอ้นั้นไปอะไรเงี้ยแต่คือ <laughs> ช่างมันเถอะเนาะเกิดขึ้นเลยมากเฮ้ยมวยต่อยสวยมากเอคิวสวยกว่าอีก <laughs> จังหวะนี้ <laughs> ดิฉันก็ได้ทำการแย่ง kill แรดไปอย่างตึงๆนะคะแรดก็คือกำหมัดนะพร้อมต่อยหน้าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเรายังได้อยู่ยังได้อยู่เว้ยเรามี support สักอย่างกลัวอะไร support ตัวตึง เอ คิว นะเว้ย เอา carry ยังไงยังไง อะได้ปะป้อมโอเคดีมากทำดีค่ะเพื่อนทุกคนแต่นี้ฉันน่าจะอยู่บังให้ carry ไม่โดนนะแต่ฉันให้ carry โดนกระสุนเอลสูทุกนัดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำการบอกเพื่อนว่ารวมกลุ่มมาเอามังกรจ้าแต่เพื่อนไม่ยอมถอยจ้าเพื่อนจะเอา
ป้อมกลางจนได้แรดก็คือไม่ถอยแรดก็ความพร้อมสู้อะไรเงี้ยอ่ะไม่กี่นาทีแรดตายเชื่อปะเอาจริง <laughs> แต่ก็ตายจริงๆโดน shutdown ฟอร์เรนนะฟอร์เรนฆ่าด้วย บอกให้ถอยตั้งแต่แรกไม่ยอมถอยหิวเกิน
เราก็แบบว่าอ่ะทุกคนรวมตัวเอามังกรเถอะให้แบบดันเลนอะไรเงี้ยจะได้แบบสบายๆขึ้นหน่อยจะได้ไม่ต้องมาดูคลิปเอ้าโผล่มาแต่ไหนนี่ <laughs> อุ้ยเอ้าเฮ้ยมันมันไม่อยู่แล้วเพื่อนมันไม่อยู่แล้วโอเคโอเคไบรอนยูไบรอนยูเทียร์กลางหน่อยเพื่อนรักแล้วก็ทำการอยู่กับ carry อุ้ย carry เราเก่งนะเว้ย carry เราเกิดแล้วแหละจริงๆก็ดีนะที่ carry เกิดแต่ carry ไม่เกิดค่อนข้างปวด head นะ support ตัวหนึ่งที่แบบปวด head กับ carry มาหลายตามากนี่ไบรอนอย่าให้มีครั้งที่สองนะที่ตายแบบเมื่อกี้นะโดนอเลเตอร์จับแล้วก็ตายเอ็นดูสุดๆนะเพราะว่าแบบช่วยอะไรไม่ได้อ้าวฟอร์เรนหลบพุ่มตัวตึงตัวตึงเราแบบอ่า ulti ไปตึงๆพึบต่อยทุบกระโดดทุบกระโดดทุบทุบทุบคือตอนเนี้ยคือเราแทนที่จะปล่อยไว้เราก็แบบอ่ะเอคิว <laughs> คือที่จริงอะฟอร์เรนตายอยู่แล้วแหละแต่เราก็แบบว่าเอ้ยใจร้อนเนี่ยแต่ตายรีบตายซะเราก็เลยเอคิวแทนอะไรอย่างเงี้ยสงสารเพื่อนค่ะอุ้ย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 ขัดได้แล้วขัดได้แล้วอุ้ยสวยแลดสวยมากนี่ทำอะไรทำอะไรอืมอืมอืม <laughs> เอลสูก็ไม่เอา carry ที่ฉันนะทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากขอโทษได้ปะล่ะเอนโซเราก็ไม่จบนะจ๊ะเอนโซเราก็เอากิลเดอร์ต่อนะจ๊ะเอ้ยเอาล้างเอา <laughs> ก็จะตายเว้ยทุกอย่างคือดัวสุดๆเอาเอนโซเกียวไม่โดนอีกโอ้ดิฉันไม่ไหวแล้วเด้อดิฉันอาจจะไปบังให้เอาตายตายจริงๆแล้วก็แบบกระโดด skill สองแล้วก็ ulti แต่คืออะไรไบรอนอะคือได้ป้อมนะจ๊ะคือทีมเราก็คือชนะตายแล้วทีมเรามันตึงก็อย่างนี้แหละกว่าจะตึงนี่คือเจออะไรก็ไม่รู้แต่ละเหตุการณ์